สบายดีทุกคน คลิปวิดีโอนี้ข้อยจะนำพาทุกคนเนาะมาเบิ่งสถานีขนส่งโดยสารทางไกลสายใต้แล้วก็สายต่างประเทศอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เนาะหรือว่าเอิ้นสั้นๆก็คือสถานีโดยสารสายใต้นั่นเองถือว่าสถานีตัวนี้ถือว่าเป็นสถานีเดียวเนาะที่เป็นสถานีที่ใหญ่ที่สุดในนครหลวงเวียงจันทน์และก็ใหญ่ที่สุดในประเทศลาวและเป็นสถานีที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอ่าครบทุกอย่างและก็เป็นสถานีที่มีความทันสมัยเนาะมีการอ่ารถโดยสารนี่ถือว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเนาะเป็นสถานีทางสายใต้เนาะสถานีโดยสารตัวนี้อ่าสถานีโดยสารแห่งนี้เป็นสถานีที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่เนาะจะอ่าตั้งอ่าแม่นตั้งอยู่ที่บ้านสะพังหมึกเมืองไซธานีนครหลวงเวียงจันทน์เนาะอยู่ถนนสี่ร้อยห้าสิบปีแต่เก่าและแต่เก่าแล้วสถานีโดยสารสายใต้ละแม่นตั้งอยู่ที่บ้านสร้างคู่อยู่แถวๆกับอันทางอันสี่สี่แยกดงโดกหั่นเนาะจะอยู่ทางก้ำนั่นแล้วเพิ่นก็ยับลงมายับมาอ่าตั้งใหม่อยู่บ่อนนี้แม่นก็สถานีแห่งนี้เนาะแม่นเพิ่นได้เปิดนำใช้แม่นอ่าปีสองพันสิบหกวันที่หนึ่งเดือนเก้าปีสองพันสิบหกเนาะมาฮอดปัจจุบันนี้ก็ปีสองพันสิบเอ็ดก็อ่ามีอายุการใช้งานก็ประมาณห้าหรือว่าหกปีนี่แหละเนาะนี่ก็จะเป็นบริเวณทางด้านหน้าเป็นลานจอดรถใหญ่เนาะจะเป็นด้านขาเข้าเนาะข้อยจะพาทุกคนเนาะย่างมาชมภาพบรรยากาศแล้วก็มาเบิ่งทางด้านขาเข้าทางด้านหน้าขาเข้านี้ก่อนเนาะแล้วเราก็ย่างเข้าไปเบิ่งทางด้านในบ่อนที่รถโดยสารเพิ่นจอดท่าอันสแตนบายถ้ารับเอาอันโดยสารทางด้านหลังพู้นเนาะเป็นสถานีเดียวเนาะที่มีสีที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เลยเนาะที่ติดกับอ่าแคบทางของอันถนนสี่ร้อยห้าสิบปีซั่นเป็นตึกอาคารสีส้มใหญ่ๆแบบนี้เนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเสาร์แน่เนาะก็เป็นช่วงในตอนเช้าๆอ่าก็บ่เช้าแล้วเนาะประมาณเก้าโมงถือว่าผู้โดยสารเนาะที่เดินทางมาแต่ต่างแขวงก็คือทางภาคใต้ซั้นน่ะเพิ่นก็จะมาฮอดตั้งแต่ตอนช่วงตอนเช้าๆเนาะถ้าว่าเพิ่นขี่รถมาแต่ตอนอ่าตอนแลงของมื้ออ่าวานนี้ซั้นน่ะจะฮอดมื้อนี้ตอนเช้าก็สี่โมงเช้าซั้นเนาะสิ่งที่ขาดบ่ได้ในการเดินทางก็ต้องเป็นทรัพย์สินนี่แหละเนาะทางด้านหน้าเพิ่นก็มีเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ไว้อ่าคอยบริการให้เราเมื่อเราได้ย่างเข้ามาฮอดภายในตัวอาคารแล้วซั้นน่ะเพิ่นก็จะมีปล่องอ่าบริการเนาะซื้อปี้ซั้นก็มีทั้งหมดอยู่ซาวปลายปล่องบริการเนาะเดี๋ยวข้อยจะพาทุกคนย่างไปเบิ่งตั้งแต่ปล่องที่หนึ่งเนาะจนย่างมาสุดจนปล่องอ่าสุดท้ายเนาะ ມີທັງສາຍຕ່າງປະເທດ ກໍໜ້າຈະມີສາຍ ອ່າ ຫວຽດເນາະ ຊາຍແດນຫວຽດ ແຕ່ວ່າປັດຈຸບັນນີ້ລະແມ່ນເພິ່ນໄດ້ປິດການໃຫ້ບໍລິການໃນສາຍຕ່າງປະເທດແລ້ວ ຍັງເຫຼືອແຕ່ພາຍໃນເນາະ ນີ້ກໍຄືພາບບັນຍາກາດໃນຊ່ວງນີ້ ກໍຜູ້ຄົນທີ່ຈະເດີນທາງໄປຊັ້ນນະ ກໍຍັງບໍ່ທັນມີຫຼາຍ ສ່ວນຫຼາຍແລ້ວຈະຜູ້ຄົນຈະມັກເດີນທາງໃນຊ່ວງຕອນແລງເນາະ ເພິ່ນກໍຈະຊື້ເປັນປີ້ລົດ ວີ ໄອ ພີ ເປັນຕຽງນອນເນາະ ມັນຈະມີເປັນລົດ ວີ ໄອ ພີ ຕຽງນອນ ແລ້ວກໍເປັນລົດເມໂດຍສານທຳມະດາຊັ້ນນະ ບໍລິສັດທີ່ບໍລິການຂົນສົ່ງຢູ່ໃນ ອັນ ສະຖານີໂດຍສານສາຍໃຕ້ນີ້ກໍມີຫຼາຍບໍລິສັດເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນບໍລິສັດຈິດປະສົງ ເຊັ່ນ ກຽງໄກ ວີ ໄອ ພີ ຈັນທະຈອນຂົນສົ່ງ ແລ້ວກໍມີອີກຫຼາກຫຼາຍບໍລິສັດເນາະ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍເຄີຍໃຊ້ບໍລິການມາຫັ້ນກໍມີແຕ່ບໍລິສັດຈິດປະສົງເນາະ ເຄີຍໄປ ອັນ ທາງ ອັນ ໃຕ້ກໍຄືໄປແຂວງສະຫວັນນະເຂດເນາະ ຂ້ອຍ ອ່າ ຂີ່ລົດເນາະ ຂຶ້ນ ຂຶ້ນລົດລະແມ່ນຕອນແປດໂມງສາມສິບເນາະ ໄປຮອດ ອ່າ ເຊໂນ ລະແມ່ນປະມານສີ່ໂມງເຊົ້າຂອງມື້ໃໝ່ຊັ້ນນະ ເພິ່ນຈະອອກຕອນກາງຄືນເນາະ ເປັນລົດຕຽງນອນ ວີ ໄອ ພີ ດຽວເຮົາຍ່າງໄປເບິ່ງທາງດ້ານຫຼັງໂຕຄິວລົດນຳກັນເນາະ ບ່ອນທີ່ເພິ່ນສະແຕນບາຍລົດໄວ້ຖ້າ ອ່າ ໂດຍສານ
บ่ได้ไปไส ข้อยมาถ่ายคลิป ข้อยมาถ่ายคลิปบ่ได้ไปไส
ນີ້ກໍຈະເປັນພາບບັນຍາກາດທາງດ້ານຫຼັງເນາະ ຈະເປັນໂຊ ອ່າ ໂຊນ B ເນາະ ລົດຫຼາຍໆຄັນກໍແມ່ນມາຈອດສະແຕນບາຍແລ້ວ ນອກຈາກຂົນສົ່ງໂດຍສານ ອ່າ ແລ້ວເພິ່ນກໍຍັງມີ อั่ນ ບໍລິການຝາກສິນຄ້າ ຫຼືວ່າຝາກເຄື່ອງກໍໄດ້ຄືກັນເນາະ ໂດຍສານສາຍໃຕ້ແມ່ນເພິ່ນມີບໍລິການມີນັບຕັ້ງແຕ່ແຂວງບໍລິຄຳໄຊ ເຊັ່ນ ລົງຄຳມ່ວນ ສະຫວັນນະເຂດ ເຊກອງ ອັດຕະປື ຈຳປາສັກ ເຊັ່ນ ຖືວ່າແຂວງພາກໃຕ້ຂອງລາວຊັ້ນນະ ເພິ່ນກໍແມ່ນວ່າບໍລິການທຸກແຂວງເລີຍຊັ້ນ ນອກຈາກ ນອກຈາກ ອ່າ ຂາຍປີ້ແລ້ວເນາະ ຍັງໃນພາຍໃນອາຄານ ອັນ ໂດຍສານຊັ້ນນະ ເພິ່ນກໍຍັງມີຮ້ານມິນິມາດຊັ້ນ ແລ້ວກໍມີຮ້ານຂາຍເຄື່ອງຊັ້ນໄວ້ ອ່າ ຄອຍບໍລິການໃຫ້ເຮົາຊັ້ນນະ ຖືວ່າຄົບ ມີຄົບວົງຈອນເລີຍເນາະ ນີ້ກໍຈະເປັນຮ້ານກາເຟສີສຸກ เดี๋ยวเราย่างเข้า อ่า ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยเนาะ ไปเบิ่งโซน C เนาะ โซน C นี่น่าจะเป็นรถตู้โดยสารหรือว่าจะเป็นรถสองแถว แล้วก็จะเป็นรถเมล์ขนาดน้อยเนาะ จะบ่แม่นรถ รถบัสใหญ่เนาะ รถบัสใหญ่น่าจะไปอยู่ที่โซน B นี่ก็จะเป็นรถสองแถวท่าบก นี่ก็จะเวียงจันทน์ปากซันนอกจากนี้เนาะ อ่า เราก็ยังสามารถฝากเครื่องไปได้คือกันเนาะ เพิ่นก็รับบริการฝากเครื่องให้เราได้คือกัน ค่าบริการฝากมันก็ขึ้นกันกับสินค้าเราน้อยหรือหลายเนาะ คันหลายก็จ่ายแพงเนาะ คันน้อยก็จ่ายถูกซี้เนาะ ช่วงตอนแลงๆเส้นแถวนี้จะเต็มไป เต็มไปเลยเนาะ ถือว่าทางด้านหลังนี่เป็นเดินใหญ่กว้างขวางอีหลีเนาะ จอดรถได้หลายสิบคันเลย อันทาง อ่า อันนั้นก็จะเป็นบ่อนพักรถสำหรับรถที่มาในช่วง อั่น ตอนเช้าซี้นะ เพิ่นก็จะมาจอดพักรถอยู่ อ่า บ่อนเดินทางด้านนั้น รอท่าคิวเนาะ ถือว่าสถานีโดยสารแห่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นสถานีที่ใหญ่ที่สุดแล้วล่ะเนาะ ใหญ่ที่สุดทุก ใหญ่กว่าทุกสถานีในประเทศลาวแล้วเนาะ สถานี อ่า โดยสารสายใต้นี่ คันสีฟ้านี่ก็เป็นรถเตียงนอน อ่า เชียงขวางนครหลวง มันก็จะอยู่ อั่น สายใต้นี่เนาะ อ่า สถานี อั่น โดยสารสายใต้นี่มันจะมีอยู่ อั่น สองแขวงทางเหนือเนาะ ที่เพิ่นมาลงอยู่นี่ก็มีจะมีอยู่ อั่น เชียงขวางเนาะ มีเชียงขวางแหน่ แล้วก็จะมีอีกแขวงหนึ่งเนาะ ข้อยบ่จื่อสำหรับค่าโดยสารจะถูกหรือแพงหั้นแม่นมันจะขึ้นกับสถานีที่เราจะไปเนาะ ก็คือตัวอย่างที่ข้อยขี่จากนครหลวงเวียงจันทน์ อ่า ไปลงอยู่ที่แขวงสะหวันนะเขต ลงสถานีเซโนซั้นเนาะ เป็นขี่รถ อ่า เตียงนอน วี ไอ พี เนาะ ก็ราคาแสนซาวซั้น ในปีกายนี้เดะ ปีกายนี้แสนซาวเนาะ แต่ว่าปีนี้ราคาก็น่าจะแสนซาวคือเก่าเนาะ คาดว่าน่าจะเป็นในช่วงพักเนาะ พักปีใหม่ลาวซี้นะ จะคิดว่าจะเห็นผู้คนเนาะ เพิ่นจะเดินทางที่จะกลับบ้านซี้ก็น่าจะหลายเนาะ เพราะว่ายังอีกบ่พอเท่าใดอาทิตย์เองเนาะ เพิ่นก็จะมีการพักปีใหม่ลาวหรือว่าสงกรานต์กันแล้ว สงกรานต์ปีใหม่ลาวก็จะมีวันที่สิบ สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนาะ เดือนเมษาซี้ เพิ่นก็จะพักหลายๆบริษัท หลายๆสำนักงานห้องการเพิ่นก็จะพักเวียก ผู้คนก็จะหลั่งไหลกลับไปเยี่ยมยามบ้านซี้ สถานีขนส่งแต่ละจุดแต่ละบ่อนซี้ก็จะเต็ม ช่วงเช้าๆแบบนี้เนาะก็จะบ่ค่อยเห็นจะบ่ค่อยจะเห็นคนแล้วเนาะ จะเป็นช่วงแลงๆ จะเป็นประมาณช่วงอั่นหกโมง เอ่อ สิบหกโมง หกโมงแลงไปจั่งซี้ โซนด้านนี้ก็จะเป็นโซน A รถเมล์คันนี้กำลังจะออก เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างไปเบิ่งอั่นร้านอาหารอยู่อั่นนี่เนาะ ว่ามันจะเป็นแถวนี้จะเป็นร้านอาหารประเภทเฝอ เป็นเฝอเป็นร้านข้าวเปียกหลายกว่าเนาะ จะเป็นร้านประเภทอาหารอย่างอื่นซั้นแม่นเป็นจะเป็นอาหารตามสั่งเนาะ จะเป็นอาหารไวจั่งซี้ ข้อยก็บ่เคยอั่นลองอั่นร้านอั่นเฝอแถวนี้จักเทื่อเนาะ เพราะว่ามาแล้วก็กลับเรือนเลยซั้นนะ เพราะว่าสถานีโดยสารซี้ก็กลับ ก็บ่ได้ไกลจากเรือนของข้อยเนาะ ขี่รถก็ประมาณสิบ สิบแปด สิบเก้านาทีก็ฮอดแล้วซั้น ร้านเฝอ ร้านข้าวเปียก ร้านข้าวตามสั่งซี้ ข้าวผัดอิหยัง <laughs> ทางตัวก้ำนี้ก็จะเป็นทางขาออก เดี๋ยวข้อยจะนำพาทุกคนย่างไปเบิ่งอ่าทางขาออกนำกันเนาะ เพิ่นก็มีบริการทั้งมีรถแท็กซี่คอยบริการเราก็จะมีรถอั่นตุ๊กๆจัมโบ้อ่ารถรถสองแถวซั้นก็มีเนาะ รถมอเตอร์ไซค์คลิปวิดีโอนี้แม่นข้อยพาทุกคนเนาะมาเบิ่งอยู่ที่สถานีโดยสารสายใต้เนาะแต่ว่าคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งสถานีโดยสารสายเหนือนำกันเนาะจะอยู่อีกจุดหนึ่งเนาะจะอยู่อั่นเมืองศรีอ่าสถานีโดยสารทางอั่นสายเหนือแม่นตั้งอยู่อั่นเส้นทางที่จะไปหนองแต่งพู้นเนาะจะอยู่เมืองศรีโคตรพู้นเนาะคันว่าผู้ใดเนาะที่จะเดินทางจั่งซี้ก็เราก็สามารถโทรอ่าเข้ามาสอบถามรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเที่ยวรถก็ได้เนาะหรือว่าจะสั่งจองปี้เพิ่นก็จองให้เราได้คือกัน แต่ว่าเราก็ต้องมาเอาปี้ก่อนหนึ่งชั่วโมงที่รถจะออกเด้อนอกจากนี้เนาะอ่าทางด้านขาออกซี้เนาะเพิ่นก็ยังมีบริการอ่ารับส่งเราซี้เนาะจะมีรถเมล์รถเมล์ก็มาบางเที่ยวเนาะแล้วก็จะมีรถนี่เนาะรถตุ๊กๆจัมโบ้แล้วก็จะมีรถจักรจั่งซี้เพิ่นก็คอยบริการจะส่งเราได้คือกันเนาะอ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้พาทุกคนมาเบิ่งสถานีโดยสารบริการสายใต้ของลาวเป็นสถานีโดยสารที่ใหญ่ที่สุดเนาะในนครหลวงเวียงจันทน์ถือว่าหรือว่าในสปป.ลาวเลยก็ว่าได้เนาะขอขอบใจเนาะทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมในคลิปวิดีโอในช่องเขียว บ่าวลาวเนาะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าว่าข้อยจะพาทุกคนไปเบิ่งสถานที่ใดในนครหลวงเวียงจันทน์หรือว่าจะพาทุกคนไปเบิ่งแหล่งท่องเที่ยวในสถานที่ใดกันนั่นก็อย่าลืมให้ทุกคนเนาะกดไลค์ให้แด่เนาะเออกดหัวใจให้แน่ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดหมากกระดิ่งเอาไว้พร้อมเนาะเวลาข้อยลงคลิปแล้วจะมันจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งเนาะคลิปของข้อยก็จะลงทุกๆวันเนาะอ่าเวลา
มาถ่ายคลิปโป๊ไปซื่อ บ่ โปรโมตซื่อ ๆ
สิบเก้าโมงศูนย์ เป็นต้นไปเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นถนน สี่ร้อยห้าสิบ ปีเนาะ ถ้าว่าเราไปทางด้านนี้อ่าไปทางด้านนี้ก็ถือว่าออกไปเส้นทางดงโดกอ่าเข้าตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ